ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ปัญหาโลกร้อนก็คงเกิดจากมนุษย์เนี่ยแหละเนาะ เพราะว่าเราแบบเอาเปรียบธรรมชาติกันเป็นเวลานานแล้วเงี้ยค่ะ ดูแลรักษาธรรมชาติกันนิดนึงหันกลับไปรักษาธรรมชาติแบบคนสมัยก่อนอะไรเงี้ยเนาะ ใช้ทรัพยากรให้ประหยัดที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าเอาเปรียบธรรมชาติกันมากนักค่ะ
สวัสดีครับมาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลกเป็นช่วงที่สนับสนุนให้ทุกคนหันมาใส่ใจในสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกใบนี้วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมครับมารู้จักกับผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพลังพิทักษ์โลกอย่างไรตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณวิรัตแก้วไซท้วมหรือป้าเล็กนะครับ
จ้ะ
ป้าเล็กครับมีความคิดริเริ่มยังไงครับนำเอาผักตบชวาเนี่ยมาเป็นเครื่องจักสาน
เรามันมีแม่น้ำลำคลองผ่านมันมีต้นไร่ปลายนาเรามีผักตบชวาเยอะ
ครับผม ครับ
เราก็จะเก็บตรงนี้มาเป็นชิ้นงาน
ครับผม
สร้างให้เป็นชิ้นเงินให้กับชุมชนของเรา
ทำให้เป็นชิ้นงานไส้เป็นชิ้นเงินนะครับโอ้เยี่ยมมากเลย
ใช่ ถ้าว่างจากงานจากนาเราจึงจะมาทำตรงนี้
ครับ
ให้มันเป็นงานแบบว่ายามว่างเป็นอาชีพเสริม
ครับ ครับ
ให้กับคนในท้องถิ่นเรา
ครับผมครับท่านผู้ชมครับนอกจากจะเป็นการสร้างรายได้แล้วยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนด้วยมีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรตามผมมาเลยครับ ขอบคุณคุณวิรัตแก้วไซท้วมนะครับที่ให้สาระและความรู้กับผมและท่านผู้ชมทางบ้านถ้าท่านผู้ชมนะครับท่านใดสนใจนะครับผลิตภัณฑ์สวยๆติดต่อได้ที่ไหนครับ
ได้ที่กลุ่มจักสานผักตบชวาบ้านต้นตาล
นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับวันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งพลังพิทักษ์โลกเรามาร่วมกันเป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันนะครับพลังพิทักษ์โลก
เรามาเป็นพลังพิทักษ์โลกกันนะคะ